ป๊าดคุณผู้ชายคะ
อะไรอะไร
พาหนูมาเฮ็ดหยังหมองนี้คะพามาซูเปอร์มาร์เก็ตเฮ็ดหยัง
โอ้ยมันบ่แมนมันบ่แมนมันบ่ใส่ซูเปอร์มาร์เก็ตเด้อคือซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะมันก็คือเหมือนโอเคมันจะมีตลาดใช่ไหมตลาดคือ fresh market ใช่ป่ะ
อ่า
ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเหมือนแบบคือเขาจะจัดสรรกันเหมือนมี shelf อย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าไฮเปอร์มาร์เก็ตมันใหญ่กว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอีกไง มันจะมีทั้งซูเปอร์ใช่ไหมแล้วก็มีเหมือนพวกร้านค้ามีเสื้อผงเสื้อผ้าเยอะแยะเหมือนห้างย่อยๆเหมือนกันไง นี่วันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะจัดงานปาร์ตี้ที่บ้าน นะ we're gonna have a party ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาซื้อ
อ๋อ ค่ะ
food and beverages food and beverages คืออาหารและเครื่องดื่มไง food and drinks วันนี้เนี่ยแกต้องมาช่วยฉันขนของ
ค่ะ
you have to help me carry stuff ครับอ่ะโอ้ไปเลยเร็วๆมันใหญ่มากเลยเนี่ย
แม่นค่ะ
ไอ้ไปเอารถเข็นมาให้ฉันก่อนเร็วๆ
ค่ะค่ะได้ค่ะได้แล้วค่ะคุณผู้ชายค่ะรถเข็นค่ะ
เอ้ยขอบใจมากเลยนะบริการดีดีนะ
ไปเลยนะคะ
ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้า
โอ้
เป็นหยังนี่
นี่แกจะบ้าแล้วปะเนี่ย
คะ
ฉันไม่ได้หมายถึงรถเข็นแบบนี้นี่มันรถเข็นวีลแชร์วีลแชร์เนี่ยมันสำหรับคนอายุเยอะคือมาช้อปปิ้งจะได้สะดวกสบายเข้าใจไหม It's for the elderly the elderly ก็คือคนชรา
เอ้า ค่ะ เอ้า เอาก็เห็นคุณผู้ชายนี่เป็นสวไงคะ
โอ้ ฮะสมาชิกวุฒิสภา senator เหรอ
เปล่าค่ะสวก็สูงวัยไงคะ
นี่ฉันยังไม่แก่เว้ยนี่ฉันหมายถึงรถเข็นอันนี้เห็นไหมนั่นดูป้ายดิรถเข็นอย่างนี้
อ๋อ คุณผู้ชายอยากได้โซเล่บ่คะ
โอ้ โอ้ยโชเล่มันก็โชเล่ดอกกระโดนเหรอนั่นมันตลกคาเฟ่แล้วอันนี้เขาออกเสียงว่า trolley trolley คือรถเข็นเข้าใจไหม trolley
ค่ะ คุณผู้ชายคะ
อะไร
ผู้ชายสิมาซื้ออีหยังอะคะ
วันนี้เหรอ I'm gonna buy some groceries buy some groceries
ค่ะ ซื้ออัน grocery store นี่มันเป็นร้านขายของชำเลยค่ะ
ก็ถูก grocery store มันคือร้านขายของชำแต่ buy groceries ก็คือไปซื้อของกินของใช้สำหรับงานปาร์ตี้วันนี้ไงเออเร็ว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 โอ้โห
อ่า อ๋อ
like a toad เหมือนคางคกโดดหาแมงมันกินเลยเนี่ยเออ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 โอ้โหดูดีๆดิ look where you going เออเร็ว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 
โอ้ย คุณ
เออนี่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 เดี๋ยวแกทำแกงจืดให้ฉันกินได้ไหมคืนนี้
ผู้ชาย ได้ค่ะใส่เบิงเบิง
เออเออ
ปาร์ตี้มือนี้นะคะกะสิมีฟักมีไชเท้าแล้วก็มีมะละมีครบเบิดคุณผู้ชายสิเอาอันไหนคะ
เออฉันเอามะระยังไม่ได้กินมะระมานานแล้วเออเออเอาเป็นแกงจืดมะระแล้วกันนะ
มะละภาษาอังกฤษเขาเอ่นว่าจังไหนอะคะ
Gourd gourd
ห่วยถามแค่นี้ก็เครียดก็โกรธให้วะหมอนี่โกรธให้หยังบ่ได้เฮ็ดหยังให้
เปล่าฉันไม่ได้หมายถึงว่าโกรธฉันหมายถึงโกรธอะโกรธอะโกรธที่จะเอากระดูกแกเนี่ยไปใส่บ้าฉันหมายถึง gourd G O U R D นี่ไงนี่ไงมันเขียนอยู่นี่มะระจีนใช่ป่ะ Chinese คือจีนป่ะ
ค่ะ
bitter bitter แปลว่าขมมะระมันจะขมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ส่วน G O U R D gourd ก็คือพวกเนี่ยตระกูลพวกมะระฟักอะไรพวกนี้ไง อย่างเช่นฟักตรงนี้เนี่ยหลายคนก็บางทีก็ตกใจเฮ้ยจะพูดยังไงดีเขาเรียก winter melon หรือว่าเขาจะเรียกว่า squash ก็ได้เข้าใจไหมไปเร็ว อะไร เฮ้อโอ้ยคิวยาวอะ The queue is very long สงสัยเราคงจะต้องใช้วิชามารแล้วอ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะ cut the queue อ่ะไป follow me เส้นอะไรเนี่ยฮะ
เชิญช่องใหม่เลยครับ
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับ ผมไม่ได้ลัดคิวนะครับ I didn't cut the queue ผมแค่เข้าคิวเฉยๆครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเข้าช่องนี้ก็ได้ครับ ขอโทษทีครับ
อ๋อไม่ครับพอดีเห็นเกินเส้นเขียวมาครับทางเราก็จะเปิดช่องใหม่ให้อะครับ
ถ้าผมยืนอยู่หลังเส้นเขียว if I stand behind the green line คุณจะเปิดช่องทางใหม่ให้ผม ผมไม่ต้องมาเข้าคิวอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห เป็นบริการที่รวดเร็วและสะดวกมากเลยครับ very fast and very convenient จริงๆเลยครับ <laughs> แล้วว่าแต่จะให้ผมไปที่ไหนครับ
อ๋อช่อง8ครับ
ผมไม่ได้นะครับ
อ๋อทำไมครับ
โอ้เพราะผมมาอยู่ช่อง 5 ครับ
โอ้ไม่ใช่ช่องทีวีครับเป็นช่องชำระเงินครับ
โอเค ทางสะดวกแล้วว้า เห็นไหม เปิดทีวี Turn on เปิดแอร์ โอ้ณเดชน์มาแล้ววะ โอ้ โอ้ย ตกใจเบิดเลย ไปยืนให้ยังอยู่ฮะเอาพี่
ฮะ
มานั่งพี่
อ๋อนั่งดูละครเหรอ
เออแมนนั่งรถ
โอ้ ได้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 โอ้เนี่ย you watching a soap opera โอ้ เศร้านะ โอ้ยนี่ stop crying like a baby
Yes baby I am so sad เจ็บที่รักจ๋า
เฮ้ย นี่ไม่ได้หมายถึง baby ที่รัก cry like a baby เป็นสำนวนฝรั่งก็คือร้องไห้เหมือนกับเด็ก หรือรู้จักคำนี้ไหม shed a few tears รู้จักคำว่า shed ไหม shed
อ๋อหูจักค่ะเช็ดพื้นเช็ดกระจกหอดจะเช็ดหนาคุณปูซ่านี่ก็เช็ดมาแล้วค่ะ
เฮ้ย นี่หมายถึง shed เนี่ยตรงนี้ก็แปลว่าน้ำตาร่วงก็ได้ shed a few tears ก็คือน้ำตาร่วงที่แกดูละครเรื่องนี้ไง
แล้วผมคุณผู้ชายล่ะคะ
ก็ร่วงเหมือนกันทุยแล้วฉันอยากจะรู้จังเลยว่านี่บ้านใคร
บ้านคุณผู้ชายค่ะ
ก็แม่นแล้วแล้วนี่เก้าอี้ใคร
เก้าอี้คุณผู้ชายค่ะ
ก็ถูกแล้วงั้นก็ลงมา เฮ้ย นั่งดูไป
นี่คุณผู้ชายค่ะเบิ่งกระเด็นนี่
เออดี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 
โอ้ยเบิ่ง
โอ้ยฉันจะอ่านหนังสือพิมพ์ read the newspaper แกก็ดู soap opera แกไปดิโอ้ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงหยังปุ๊บ
มันมาจากข้างนอกนะให้แกไปดูซิว่าเสียงอะไรไปดูซิ
เดี๋ยวหนูจะไปเบิ่งนะคะ
เออ
โอ๊ย ตายแล้ว คุณผู้ชายคะยังหรอกค่ะตกอยู่ที่บ้าน
อะไร ไปดูสิเร็วๆ
โอ้ ไปนี่ มามันคือโมมีหนาวะ What are you? What are you?
I am an alien.
I am an alien too. เป็นมนุษย์ต่างดาวคือกัน คนต่างดาวคือกัน
ใช่
เนี่ย มาหาคุณผู้ชายแมนบ่ ข้าสั้น ถ้าคุณผู้ชายอยู่เพ่เดี๋ยวสิไปตามมาให้โอเคบ่ โอเคบ่ โอเคบ่ คุณผู้ชายคะมีคนต่างดาวค่ะทางนี้ค่ะคุณผู้ชายค่ะ
ไหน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 
นี่ค่ะ
แกเป็นตัวอะไรอ่ะ What are you?
I'm an alien.
ต่างดาวไงคะคุณผู้ชายคะ
โอ้โห ต่างดาวอะไรเราแกนั่นแหละเป็นคนต่างดาวแต่นี่คือคนต่างดาวมาจากนู่นคนต่างดาวเอเลี่ยนแกตกลงมาจากอวกาศนะ You came from space and you came down to earth.
ใช่ ตกลงมาสู่โลกนี่แหละ
เออ
ไม่ใช่
อ้าว
นี่เป็นต่างดาวแล้วเขายังติดดินอีกนะคะ
โอ้แกกำลังจะพูดว่าติดดินคือ down to earth แกรู้ได้ไงว่า down to earth แปลว่าติดดิน
ก็หนูดูรายการ Chris Delivery ไงคะทุกวันศุกร์เลย Chris Delivery ไง
อ๋อ ดี เออดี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 แล้วนี่แกมาไงเนี่ยฮะ Where's your spaceship? Where's your spaceship? ยานอวกาศแกอยู่ไหนอะ
อ๋อ มันสาบสูญหายไปแล้ว
อ๋อ Gone with the wind
ใช่ มันลอยไปตามลมไปแล้ว ไม่รู้ลอยไปที่ไหน
ไม่ใช่ Gone with the wind ก็คือหายสาบสูญไปเลย แล้วแกจะกลับไปยังไงอะ
นั่นน่ะสิ จะกลับยังไงล่ะ
ไม่เป็นไรถ้างั้นเนี่ยนะ I'll let you stay here first แกอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้นะ I will hire you I will hire you
จริงเหรอ
จริงสิ
จะไปที่สูงๆจะพาไปยานอวกาศที่สูงๆตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ ที่ชอบที่ชอบเลยไหม เฮ้ยไม่ได้ higher ที่แปลว่าสูงกว่า hire ก็คือจ้างไง ฉันก็มีเอเลี่ยนคือคนต่างดาวทำงานคนนึงแล้วใช่ไหมฉันก็จะมีแกอีกคนนึงแล้วกันเป็นเอเลี่ยนคนต่างดาวทำงานแล้วกันนะ เออ ไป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 เร็ว
ไปแล้วค่ะคุณผู้ชายค่ะ ผู้ชายพออยู่แล้วอ๋อเคลียร์ เปิดทีวีกัน turn on TV ละครจะมาแล้ว
มีอะไรกินบ้างไหมหรือเปล่าล่ะ ยัง I'm starving อ่ะนี่ potato ไหม
ถาแป๊บนึง อ่ะ potato chip
ไม่ชอบกินแบบนี้อ่ะมีแต่ที่มันเป็นลูกๆที่เป็นดิบๆอ่ะมีไหมอ่ะ
ถาแป๊บนึง นี่ เอา ง่วงนอน นอนเด้อ
แม่ให้ทำงานเนี่ยไม่ยอมทำงาน couch potato จริง ๆ เลย
ใช่ potato อยู่บนเขา
อยู่บนเขาแล้วก็อยู่บนตัวเองด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอ้ couch potato เนี่ย มันแปลว่ามันฝรั่งที่อยู่บนโซฟาไง couch potato มันก็แปลว่าพวกขี้เกียจสันหลังยาว เหมือนมันฝรั่งอ้วนๆนอนอยู่บนโซฟาทั้งวันเหมือนพวกแกสองคนไงแล้ว
แล้วตัวเองเป็นใครอ่ะ
เขาเหรอ <laughs> เขาก็เป็น
ใช่
the owner of the house ไงล่ะตัวเอง เจ้าของบ้าน
อ๋อ
<laughs> Get back to work กลับไปทำงาน เฮ้ย my snack อาหารว่างของเรา so good อ๋อ โอ้โห โอ้โหฟาดมาแล้ว ไปก่อนดีกว่า โอ้ถึงเวลากินอาหารว่าง <laughs> อาหารว่าง <laughs> ว่างไปหมดเลย Who stole my food? ใครขโมยอาหารฉันวะเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเจอแผนนี้ โอ้ยโอ้ยร้อน โอ้ ไก่ย่างหอมจังเลยไก่ย่าง The grilled chicken smells so good. อุ่นอุ่นอุ่นโดนแน่ๆ
หอมกินไก่ย่างแน่ โอ้ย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 ร้อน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 แท้เฮ้ย
นี่เมื่อกี้ใครอ่ะ นี่สองคนอ่ะมานี่ดิเร็ว มา นี่เมื่อกี้เนี่ยนะ ฉันเห็น someone is stealing my food มีใครบางคนกำลังขโมยอาหารของฉัน และบ้านของเราเนี่ยมีอยู่แค่3คน ก็มีแก2คนกับฉันเนี่ยแหละ ดังนั้นสารภาพมาดีๆ confess to me now
บักนี้เลยนี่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 เลยค่ะ กินของคุณผู้ชายจนพุงบักไงหนึ่ง
ที่เรามีสารป้ายสี
เหรอสารป้ายสีเนี่ยเหรอ ฮะอ่ะเขาบอกไม่ใช่
No, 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 no. I'm scapegoat.
Scapegoat
กำลังจะเป็นแพะรับบาป
แพะรับบาปอ๋อสรุปไม่มีใครเอาไปเลยใช่ไหม ฉันมีทางออกแล้ว ขอมือเธอหน่อย
ไว้คอยประทับให้ชื่นใจ อะไรอ่ะ
คุณณธิดาแก้วตาโบ
ไม่สายเช
มานี่เร็ว เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
เจ็บเลยใช่ไหม
เออ
โอเค
เจ็บเลยอ่ะ
มานี่ดิเอามือมาดูซิเร็วๆ <laughs> นี่คุณหมาน้อยครับ ไม่ได้ขอดูขาหน้าแล้วครับ ขอดูมือ แล้วขอดูมือโอ้ยอะไรเลยพลิกมือพลิกมือโอ้ยกำมือด้วยโอ้ดูดิดูดินี่มันมือคนหรือว่าคากิกันเนี่ย เด้เด้โอ้แต่รู้สึกมันจะแดงๆนะแดงๆนะเนี่ยโอ้
โอ้โอ้โอ้ มันแสบมันแสบมัน
แสบทำไมแสบทำไม
มันแสบก็เพราะว่าเอามือไปจับหมอนสิ
แล้วเอามือไปจับหม้อทำไม
ก็กำลังแอบมากินไก่ย่างของคุณผู้ชายนี่ค่ะ
โอ้ยจากนั้นก็สรุปว่า
แก
เป็นคนเอาไปใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะโชว์มือหน่อยสิภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า we caught you red-handed มาจากสำนวน catch somebody red-handed ก็คือจับได้คาหนังคาเขา จะไปแอบขโมยของของเขาแต่ดันไปจับหม้อร้อนๆมือก็เลยแดงแบบนี้ <laughs> วันหลังจะขโมยอาหารอีกไหม
ไม่แล้วค่ะ
ดีมากงั้นเอาหม้อร้อนๆไปจับต่อ
ลองนอนเบิ่งบอนุ่มๆนะนอนรับสบายเลยขอเฮ็ดประจำคุณผู้ชายบ่อยู่ ลองนอนเบิ่งอะ เอาก็หนีนอนล่ะ ไปนอนน้ำดีกว่า นุ่มนุ่มนุ่ม
อันนี้เตียงใครเหรอ
ก็เตียงคุณผู้ชายเด้
โอ้ยแล้วนี่เสียงใครเหรอ
โอ้เสียงคุณผู้ชายเด้
ก็แม่นแล้วไง ฉันนะเบื่อหน่ายกับการต้องคอยจิกคอยตามพวกแกจริงๆแล้วเนี่ยแล้วนั่นเป็นไรเนี่ยฮะ
เจ็บคอ ปวดคอค่ะ
นอนตกหมอนนอนตกหมอนก็จะเจ็บคอใช่ไหมเองสองคนนะเป็น a pain in the neck จริงๆเลย you two are a pain in the neck
ใช่ใช่เนี่ยเจ็บจริงๆเลย
เจ็บในคอใช่ไหมเจ็บแล้วรู้สึกมันน่ารำคาญนะ pain in the neck มันก็มาจากสำนวนนี้เลยแหละคือน่ารำคาญไงเราก็นอนตกหมอนแล้วคอมันก็จะปวดปวดเจ็บๆน่ารำคาญไปทั้งวันเลยใช่ไหมน่ารำคาญ a pain in the neck ก็คือแกสองคนเลยแหละ <laughs> ตอนนี้นะฉันรู้สึกว่าฉันควรจะต้อง fire ไล่ออกไง
อะไรจะไปไหน
มาอยู่ที่ไหน
เราจะปรับปรุงตัวค่ะ
ได้ถ้าจะปรับปรุงตัวเนี่ยนะห้ามมาทำตัวเป็นขี้เกียจสันลังยาแบบนี้ต่อไปนะตั้งใจทำงาน ไป
ไป
อะไรเนี่ย เกิดมาไม่เคยใส่เลยอ่ะ
อะไรของแกอีกเนี่ยฮะเรื่องเยอะจริงๆเลย
นี่ค่ะ
ฮะ
หนูเห็นบักต่างดาวนะคะมันเข้าไป in the closet ของคุณผู้ชายนะคะจะเข้าไปเฮ็ดหยังหรอกตังโดนไปขโมยของหรือเปล่าก็บ่ฮู้
อ๋อแค่เข้าไปใน in the closet ก็คือเข้าไปในตู้เสื้อผ้า
แมน
หรือ in the wardrobe ใช่ไหมก็คือตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะโอเคโอเคโอเคงั้นเราลองดูซิว่ามันขโมยของจริงหรือเปล่า
แมนเขาเลย
อ่ะ แม่เป็นยังไงยันหล่อน นี่หล่อนฉันว่านะหล่อนออกมาข้างนอกก่อนไหม ออกมาก่อนเธอแล้วเดี๋ยวจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เร็ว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 นะครับมา เป็นยังไง
โอ้ยยังไงล่ะคุณผู้ชายฮะ
ฮะ
มาทำอะไรกันเนี่ย
ฮะ ก็เลยแกน่ะมาทำอะไรในตู้ฉัน
อ้าวมาทำความสะอาดยังไงอ่ะ
ทำความสะอาด you cleaning the closet cleaning the wardrobe โอ้โห นี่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 ไปไปไปกลับเข้าไปเปลี่ยนชุดให้เหมือนเดิมนะ ออกมาออกมาออกมา เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ยได้จริงๆด้วย
นี่คือต้นตอของสำนวน in the closet ไงก็คือ อีแอบใช่ไหมเวลาอยู่ข้างนอกก็ทำตัวเป็นแมนใช่ไหมแต่พอเวลาไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าแบบเนี้ยก็จะแต่งหญิงมีอารมณ์เป็นหญิงซะอย่างนั้นไงไม่ให้ใครรู้รู้อยู่คนเดียว ไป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 เปลี่ยนชุดแล้วแล้วก็ถอดอีพวกของพวกนี้แล้วไปเร็ว
แต่ว่าคุณยายค่ะ
อะไร
แล้วเนี่ยพวกนี้เป็นของใครคะ
อะไรกระเป๋าสร้อยกับแว่นเนี่ยเหรอ
เนี่ยค่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
สร้างเป็น
Deposit Deposit
เฮ้ย Mr. Alien
เย้
เป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่านหนังสือสอนภาษาอังกฤษอ่ะ
โอ้สอนภาษาอังกฤษของใคร
แอนดูบิ๊ก
ไม่ใช่ นี่ของฉันเอง
เหรอ
เออ
Die Hard
ได้
ยากจริงๆเลย
โอ้ยอ่านถึงก็มาเลยใช่ไหม นี่นี่นี่เขาไม่ได้พูด Die Hard Die Hard มันชื่อหนังแล้ว ภาษาอังกฤษตายยากเลยนะเขาจะเรียกว่า speak of the devil หรือ speaking of the devil ก็คือพูดถึงเนี่ยนะ ปีศาจหรือมัจจุราชก็จะมาเลยไงมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่ทำอย่างนั้นได้
ไม่จริงเหรอ
ใช่
ปีศาจน่ากลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกลัวหรอก ที่นี่ไม่มีปีศาจหรอก
ดูข้างหลังสิ
มี นี่
น่าจริง
ถ้างั้นใส่หน้ากากดีกว่า
ไปยังชั่ว
นี่นี่อ่ะนี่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 นั่ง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 โอ้สนใจภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย
อยากเก่งภาษาอังกฤษจะทำไงอ่ะ
โอ้ไม่เห็นจะยากสิ่งแรกเลยเนี่ยนะ อยากเก่งภาษาอังกฤษก็ต้อง hit the books
Hit the book
ใช่แล้ว โอ้ยนี่ hit the books เนี่ยมันเป็นสำนวนฝรั่งคือไปตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อหาความรู้
อ๋อเหรอ
มีอะไรมีอะไรพูดมาเถอะ
คือ
นี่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 คิดอะไรนะ ก็พูดมาเลย speak your mind นะ Don't beat around the bush.
อ๋อเหรอเอาพวกนั้นนะพวกนั้นใช่ไหม ไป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 
โอ้ยเขามานั่งก่อนนั่งก่อน อะไรเนี่ย เนี่ย bush แปลว่าพุ่มไม้ก็จริง แต่สำนวน beat around the bush มันแปลว่าอย่าพูดอ้อมค้อมเข้าใจไหม คือมีอะไรก็พูดกันตรงๆ เดินลัดสนามมาเลย ไม่ต้องกลัวหญ้ามันจะพังหรอกว่ามาว่ามา speak your mind อยากจะให้ฉันช่วยอะไรทำไมเหรอ
อยากไปเรียนภาษาอังกฤษอ่ะ
อ๋อ
อยากเก่งอยากเก่ง
ถ้างั้นเนี่ยนะ เดี๋ยวจะพาแกไปเรียน
โอ้ยเดี๋ยว
แล้วนอกจากเรียนภาษาอังกฤษนะ ไปเรียนอะไรอีกเยอะแยะเลย โอ้โห แกต้องเข้าโลกมนุษย์สักทีเลยนะไปไปเดี๋ยวเราขึ้นมอเตอร์ไซค์กันไปไป เอาเร็วๆไป First day of school, first day of school. Come on, come on, quick, quick. เร็ว I will give you a lift to your school. เร็ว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 
ไม่ต้องได้ไหมอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ที่โรงเรียนมีลิฟต์แล้ว
เฮ้ยคือ I will give you a lift ไม่ได้แปลว่าจะเอาลิฟต์ไปไว้ที่โรงเรียนเนี่ยอย่างนั้น lift เนี่ยแปลว่ายกไปก็ได้ไงเดี๋ยวฉันจะยกแกเนี่ยจากที่นี่ไปไว้ที่โรงเรียนไง so สำนวน give somebody a lift, give somebody a lift ก็คือไปส่ง
แต่ว่าไม่เคยออกไปข้างนอกเลยกลัว
แถวบ้านเรียกว่า chicken out, chicken out. Come on, don't chicken out เร็ว Wear your crash helmet อ่ะไป
ผู้ชาย
อะไร
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กลัว
เมื่อไหร่ที่เรากลัวอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เราก็ต้องไปปะทะกับมันจังๆ แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายกลัวไปเองเข้าใจไหมเออ ต้องลองไปทำดูก่อนแล้ว chicken out
Chicken out
เออไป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 โอเค เดี๋ยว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 เราจะใส่หมวกไก่ทำไมเนี่ย
เอ้า
เมื่อกี้บอก chicken out ไก่ออกนอกบ้านนี่ก็ chicken out แล้วไงจะออกนอกบ้าน
โอ้โหถ้า chicken out เนี่ยนะมันแปลว่าขี้ขลาดมันมาจากสำนวนคือไก่อยู่ในเล้าใช่ไหม แล้วเวลาหมาจิ้งจอกวิ่งเข้ามาไก่ก็กลัวก็เลยบินออกจากเล้าหมดเลยไง so chicken out จริงๆก็คือ verb to pot ใช่ไหม so เมื่อกี้ฉันบอก don't chicken out ก็คืออย่าป๊อตถอดไก่ซะเออ
มา
ไปอ่ะไปไปเลย